ครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร ผู้ซึ่งมีปฏิปทาดำเนินชีวิตอยู่ในแนวทางแห่งพระโพธิสัตว์ ได้ธุดงค์มายังบ้านเวียงแก้ว จึงได้สร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ตั้งชื่อว่าพระธาตุนางคอย
ႁႂ်ႈမူႇသူ ၵဵပ်းယႃႈၵႄႈယႃႈငၢၼ်းဝႆႉၼမ်ၼမ် ထႅင်ႈဢိတ်းတေမီးၵူၼ်းတၢႆမိူၼ်မႂ်မႆႉႁူင်ႈ တေမီးတၢင်းပဵၼ်ယေႃးၵႃႇ။
คำพยากรณ์ที่ครูบาบุญชุ่มได้บอกไว้กับลูกศิษย์ลูกหาก่อนที่จะเกิดการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้สุภาได้เริ่มการศึกษาสมุนไพรพื้นบ้านจากตำรับยาสมุนไพรของครูบาบุญชุ่ม และตำรายาโบราณที่ถ่ายทอดจากปู่มายังพ่อ เมื่อครั้งอพยพมาจากสปป.ลาวในอดีต
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุภาแสนบุญมานะคะ เป็นกลุ่มพืชสมุนไพรของไร่ภูเวียงแก้ว ก็ดิฉันเป็นลูกศิษย์ครูบาบุญชุ่มนะคะ ที่ท่านก่อนที่ท่านจะเข้าถ้ำท่านก็ได้บอกให้ดิฉันเก็บสมุนไพรไว้เยอะๆ ตรงนี้ก็เป็นที่มาของสมุนไพรเนี่ยจุดเด่นของสมุนไพรในไร่ภูเวียงแก้วก็ตอนนี้ที่ปลูกไว้ก็มีเริ่มแรกก็คือมีชามะระขี้นกนะคะ แล้วก็ฟ้าทะลายโจรขมิ้นชันนะคะ แล้วเก๊กฮวยนะคะ เรามีสมุนไพรประมาณสามร้อยกว่าชนิด สมาชิกของไร่ภูเวียงแก้วก็มีประมาณห้าสิบกว่าคนค่ะ แต่ละคนก็ไม่ได้อยู่ในบ้านเวียงแก้ว เพราะหมู่บ้านเวียงแก้วนี้ที่เดียวนะคะ ว่ากระจายไปทั้งอำเภอเชียงแสนนะคะ หลายหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ทางทางสมาชิกแต่ละคนก็จะบางคนก็จะเป็นลูกไร่ ก็ปลูกข่าบ้าง ปลูกขิงบ้าง ปลูกกระชายขาวบ้าง ปลูกฟ้าทะลายโจรมั่ง ปลูกขมิ้นชัน คนก็เป็นมาร่วมหุ้นค่ะ ช่วยกันมาผลิตสร้างความสามัคคีและก็สร้างรายได้ให้กับชุมชน
ไร่ภูเวียงแก้วจึงมุ่งมั่นทุ่มเทพลังและทรัพยากรในการสร้างความยั่งยืนด้านสมุนไพรพื้นบ้าน นอกจากการศึกษาตำรับยาสมุนไพรแล้ว สุภาเข้ารับการศึกษาในหลักสูตรเภสัชกรรม เวชกรรม และผดุงครรภ์ในโรงเรียนปัญญาไทยเพื่อหวังนำความรู้ที่ได้มารักษาผู้คน จากความศรัทธาในองค์ครูบาบุญชุ่ม จึงสืบสานตำรับสมุนไพรพื้นบ้าน และอนุรักษ์ภูมิปัญญาประจำถิ่น เพื่อเพิ่มพูนสุขภาพที่ดีในวันนี้ และในอนาคตให้กับทุกคน